พบกันกับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับ ฝนตกอีกแล้ว ช้างสีอะไรเนาะนี่ สีแดงหรือสีดำนี่ สวัสดีครับ สวัสดีแม่บรรณาครับ มาแล้วมาแล้วไปเล่นน้ำมา สปาโค่นครับแม่แม่ แค่ตูดสั่น สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่หน่อย สวัสดีครับก่อน ไปเล่นน้ำอีกแล้ว สวัสดีแม่ ติ๊กนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้ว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 ไปเล่นน้ำเนี่ยนั่น ส่วน ได้เสือกมาเล่นละ ฝนตกนะครับผมฝนตก มีน้ำส่วนตัวนะมิ่งเพิ่นว่าแม่วันบอก เน็ตชัดแจ๋วครับชัดแจ๋ววะ สัญญาณเน็ตเป็นไงครับแม่แม่ชัดแจ๋วดีบ่ครับ สงสัยอยากออกมาเล่นข้างนอกโอ้ยออกมาเมื่อกี้ครับแม่แม่ พวกนั่นนั่นนั่นปีนแล้ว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  เฮ้ยเบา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  เฮ้ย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 สวัสดีแม่สมใจครับเฮ้ยเบาเบาเบานายเฮ้ยเฮ้ยสวงมาอย่างนั้นฝนตก บอกมาดอกบอกมาดอก เฮ้ยนอ สิออกมาทำไมฝนตก สงสัยสิออกมาป่วน แน่เลย สว่างไหมครับแม่แม่ สว่างบ่สว่างบ่ ปีนอย่างเดียวได้ผลนี่ แจ้งแจ้งว่าซั่นโอ้แจ้งครับวันนี้แจ้ง ถ่ายตากฝนเลย ดูดูดู น้ำน้ำตรงนี้ ท่วม สระน้ำส่วนตัว ดู โคลนเต็มตัว ฝนตกนะไม่ไงดูท้องฟ้าดูบรรยากาศท้องฟ้าก่อน มืดมากครับ <laughs> มีเหงี่ยวกว่ามันเลี้ยวนี่เพิ่นมาเล่นบวกเพิ่นมักมาเล่นบวกนี่นี่ตรงที่ไกลอยู่ครับ ชอบเลย เอาเอาเอาไปได้นะ ลองปล่อยมันเล่นบวกข้างหน้าบ่ คึกๆบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุมใหญ่เลยมิ่งเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับแม่แม่ ผูกมิ่งก่อนเด้อเอ้ยตั้งกล้องไว้ทางนี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้คราวหนึ่งเด้อครับแม่แม่ แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ ฝากไปใส่กันเด้อ แป๊บหนึ่งนะครับแม่แม่ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน มาแล้วมาแล้ว มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไผแน่นอนนี่ มาครับ เอาแล้ว สนุกแล้วงานนี้ <laughs> ผู้สาวชายท่องบ่สบายมึงต้องส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ส่งกำลังใจให้สาวชายทองนะครับ ขอให้หายเร็วเด้อ อื้อ คึกแห้ง คึกแห้งคึกแห้ง สูอยู่รู้เด้อสูมัดบ่ดีเด้อ เอาแล้วเอาแล้วพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอื้อ อื้อเอาเอา ดูครับแม่แม่ สุดๆเลยมิ่งบอก โอ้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 ไฟจีต้มหมดพี่ ถือกหนาเต็มเต็มเลย อือหือ เอา เอา สนุกมากนะครับดูดูแม่แม่ พี่ดิวมาสปาโคนกับพิงพี่ดิวไปใส่นอก กำลังกี่โมงนี่กำลังห้าโมงครึ่งครับท้องฟ้าดูครับแม่แม่ มืดแห้ง สวัสดีครับแม่พิมพ์ครับ โอ้ดูท้องฟ้ามืดมากสวัสดีแม่แตนครับโอ้กี่ต้มแม่มอดพี่เลยมา มิ่งมิ่งมิ่งโดนพ่อนะลูก เฮ้ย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  ตามมาเย้าจ้าคิดถึงฝนจ้า ทางไหนฝนตกแน่นอนมื้อนี้ แม่แม่ฝนตกไหมครับผม อือคือแห้ง หอมที่หนึ่ง <laughs> แม่มันก็ว่าไป อู้คือแห้งคือแห้ง สูรุดแท้งานนี่ ยิ่งผูกว่าดีอยู่ ที่นนตกเป็น พักๆเหมือนกันแหละครับแม่แม่ตอนนี้แต่ตกเย็นมากนี่ตกแห้งครับ สร้างหน่อยลืมคึกแล้วเอ้าสู่รุดเลี้ยวสู่รุดเลี้ยวสู่รุดเลี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดไม่ก่อนมัดไม่ก่อน ตั้งโทรศัพท์ไว้นี่ก่อน สู่รุดเลี้ยวสู่รุดเลี้ยว ตั้งโทรศัพท์ไว้นี่ก่อนแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ ถึงนี่ถึงวะนี่โอ้ถึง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  โอ้โห เจ้าจอดมันยอดมาก ไกลไกลระวังไกลอุ้ยอุ้ยสวัสดีแม่สมพิษครับสวัสดีครับผม ภาพบึงตูดสร้างตอนฝนตก <laughs> บึงดากสร้างครับดู ดูลูกชายแม่แม่ครับ <laughs> บึงตู ดูตูดมีแต่ขี้ตม ไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว เอาเอาเอา พี อาร์ ของเราแน่นอนค่ะทันทีทันใดนะ อุ้ยระวังเสียขาด อู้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  อู้ คือแข้งคือแข้งคุณนะคุณนะ ดูครับแม่แม่ อืม อัดทางงานอย่างเดียวเลย อือ เอาเอาแม่แม่ได้อะไรทานข้าวเย็นกันครับผม น้องมิ่งจอมชนครับผม ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะแม่น้ำอ้อยนะครับผมสวัสดีครับผมไหนเนาะ อ่านถือว่าบุ ข่าวสารฉับไว ช่วยให้เราไม่ตกรถ <laughs> มาครับผม เอาคือแห้ง เอาคุณแม่เล็กกี้แม่ติ๊กบอกอืมครับผมมีคุณแม่อะไรบ้างเราดูก่อน บางทีก็แม่แม่ท่านไหนเห็นคอมเมนต์บางบางท่านพ่อเปาก็มองไม่เห็นนะ อู้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลุยขี้ตมแล้วลุยขี้ตมแล้ว เฮ้ยถอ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 ย เอา เสือกนี่เสียวอยู่บ่นอนี่ อู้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 เบาเบาแน่เบาเบา จะทึกไปนั่นเอาอู้ทึกแห้ง ดูตัวครับ อืออือ คึกคึกคึก มาครับ มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย นี่ เริ่มคึกมากเลยครับแม่เอาเอาเอาถูถู เจอบวกแล้วเสียงดังเชียวใช่ครับแม่แม่คุณนะ คุณอู้ อู้เอาเอา อือ คุณลุมไปครับผมเวลาฝนตกมาผมจะมีบวกเล่นเพิ่นมา เสียงดีมากตั้งแต่บ่ายแล้วโอ้โหเป็นขี้ตมเลี่ยนเลยบัดนี้ อู้ ไกลระวังเด้อไกลระวังเด้อ พวก เอาอีกแล้ว เอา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 ขาดแท้ กว่าจะพิมพ์ชื่อเสร็จพ่อปอปิดคลิปก่อนเฮ้ยหลุดแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยเฮ้ยถอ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 ยไปนั่งปุ่นนั่งปุ่นไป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 นั่งปุ่นไปเฮ้ยถอยไปเฮ้ยไปไปเร็ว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 เฮ้ยมาถือกล้องให้แน่เร็วเจี๊ยบเร็วเร็วจับไปผูกกันนี่เร็วเร็วเร็วจับไปผูกกันนี่หลุดแล้ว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 เฮ้ยเอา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 เร็วเร็วเร็วมาลัดมาลัดไปแล้ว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 ลัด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 ไปลัดไปลัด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 เอาจับจับจับเร็วเร็วเร็ว
ว้ายนะ
เร็ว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 
<laughs>
เอานี่ไปนี่โอ้ลุดลุดไป
จัดการแม่เจี๊ยบเลยอุ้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 ยสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
ไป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  ไป
<laughs> ให้ผมเล่นแน่พ่อเปาอุ้ยอื้ออื้ออื้อให้ผมเล่นแน่อื้อให้ผมเล่นแน่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไกไก
ไก่ไก่ระวังเด้อไก่
เร็วไปเร็วไปเร็ว
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ
ถึงมาถึงมา
วิ่งช้างหลุดค่ะ
ลัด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 
โอ้ยเนาะพ่อเปา <laughs> มามาเด้อมาเด้อมาเด้อจับให้ทันเด้อช้างเผือกที่ไหนหลุดมาบ้านตะพริก <laughs> สวัสดีค่ะ
ไป
มัดยังไงมัดให้หลุดนี่เอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจะหาแนวหลอกกัน
เอากล้วยมาหล่อผมเลยพ่อเปาเอากล้วยมาหล่อผม
ลงไปเรียกลงไป
เออแม่แม่หายแล้ว โอ้ย <laughs> ดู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 อยากเล่นตีเอออยากเล่นอ่างน้ำบ่ช้างเผือกค่ะ ช้างเผือกหลุดนะคะ แม่แม่โอ้โหสวัสดีค่ะ <laughs> อุ้ยเสียงหยังอ่ะ
เต็มสู่
ทำอะไรกินกันมื้อเย็นคะ
เฮ้ยผู้ใดเปิดน้ำยังไว้ฮะ
ตอนนี้แม่เจี๊ยบลวก
ผู้ใดเปิดน้ำยังไว้นี่
เอาก็เจ้าบอกว่าให้เปิดหน้าตั้งแต่วังหันเด
เอาบ้างดิ
ตั้งแต่วังหันนั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่เจ้าถ่ายคลิปนั่นแหละ
พอบ้านน้ำไม่สั่งกินเอา
สวัสดีจ้า โอ้ยงงแต่ท้องแล้วบัดที่นี้
น้ำยังไว้
ให้ลาเล่นแน่ ค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีแม่วันนานะคะ สวัสดีแม่ติ๊กค่ะ สวัสดีแม่สมใจนะคะ สวัสดีคุณแม่บุญ
ทั้งเบิด
เอียงเนาะนี่บุญบุญกรบ่ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่พิมพ์แม่แตนนะคะ
มามา
แม่สมพิษนะคะ สวัสดีค่ะ แม่น้ำอ้อยนะคะ
รอจะ
คุณแม่อีหยังนี่
เข้าบ้านวะ
พิมพ์ระดานะคะ อันออกอันถือปะเนาะ
ต้องเอานมหยิบมาหลอก
สวัสดีแม่วังทองค่ะ <laughs> ส่วนจริงๆค่ะ ว้าด ถูกใจผมเลยครับเนี่ย ถูกใจผมเลย ยังไม่ถึงห้องเลยค่ะอุ้ยอุ้ยเป็นยังหนักเป็นยังน่ะ
มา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 พี่มาพี่ มาพี่
วิตามินซีมาเลยครับ เออแม่เจี๊ยบได้ ต้มหอยไอ้ลวกหอยแครงค่ะ ลวกหอยแครง <laughs> มากินด้วยกันนะคะ เอาไปผมเลย
ไปเร็ว
เออ ผมสิได้ป้วนนี่
เสียง เสียงเออเสียง
<laughs> บอกให้เสียงนะคะ เสียงแต่ว่านั่งแล้วนะคะ
เสียง
ตอนนี้ ค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีแม่จิตนภาค่ะ
พอแล้วมันกินออกไปเรียน เรียนต่อ ไปแล้วเด้อ ไปอีกแล้ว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 
<laughs> เป็นอย่างทางนั้นเป็นอย่างทางนั้นเนาะ อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมขอไปเที่ยวหน้าบ้านก่อนพ่อ ผมขอไปเที่ยวหน้าบ้านแน่
ทำเร็ว
<laughs> พ่อเปาไม่ไป
เนี่ยเสียหา ทำเร็วเขาไม่ไปไกล
แม่แม่ได้เมนูอะไรทานข้าวคะ มื้อเย็น
ทำเร็วเขาไม่ไปไกลบ้าน
มื้อเย็นได้อะไรคะ อุ้ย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  อุ้ยโหดแท้โหดแท้มิ่งไหม
เร็ว
โหดแท้ว่า <laughs> สนุกมากค่ะ สนุกแบบว่าป่วนนะคะ <laughs> ป่วน
งานแล้ว บ่กินเตะบอลได้บ่
จะไปไหนจะไปไหน
ไปดอกได้นี่คำเดียวบ่ไปไกลแม่
เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมาเนาะมิ่ง เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมาเนาะ
นะ
พี่เดียวสวัสดีครับพี่เดียวสวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยสิมาสู่เลยบ่ได้มาได้เกี่ยวเลย เออพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เดี๋ยว หยุดก่อน
ฝน ฝนก็ยังยังไม่หยุดนะคะแม่แม่ยังแบบว่า ยังไปปล่อยอยู่ค่ะตอนนี้ ยังไปปล่อยอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ซื้ออีหยังเนาะค่ะ
บ่เข้าไปดอก
คนขับใหม่นะคะ
ฝนตกปานนี้ยังสิไปเล่นน้ำในอ่าง
สวัสดี คุณแม่นิกนะคะ
ฝนตกยังสิไปเข้าในอ่างอยู่
แม่สมคิดว่าอะไร เหมือนแม่พิมพ์เลยค่ะ คุณแม่เหมียวเชงก็เสียงหวานหวานนะคะ <laughs>
โอ้โห
เสียงหวานนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs>
ตดซะเนาะคุณยายไล่บ่
โอ้โห ไม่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 รั่วมิ่ง
หักเบิดบอกว่า เอาเอา
ฝนก็สีบหยุดหรอก
งูตกยาวเลยแหละเบิ่งส่งหอมแรงมื้ออื่นนี่เลยบ่
อ่างเละเลยค่ะแม่วันนา <laughs> อ่างเละแล้ว ไปแล้ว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 
ชูมือแล้วยกมือขึ้นบ๊ายบายแล้ว
จะไปเที่ยวแล้ว ไปเที่ยวป่าแล้วเด้อครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ไปเที่ยวป่ากันเด้อครับ ค่ะ ปล่อยลงมาอีกแล้วค่ะ ดูดูยัง
เดี๋ยวจับเข้าบ้านนี่
นึกว่าแต่สิหยุดบ่หยุด
ค่ำแล้วเดี๋ยวจับเข้าบ้านแล้ว
แม่พิมพ์ เว้าเรื่องหยังกันน้อนี่น้อแม่เจี๊ยบก็บ่รู้เรื่องนำน้อ แซ่บบ่หยาแม่เอาไปให้คุณแม่นำแล้ว ไอ้หาให้คุณแม่นำแล้ว อุ้ยยองตากัน สวัสดีครับเสียมิ่งตุตะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อเปานะคะ แม่เจี๊ยบที่นั่งรถไป เมื่อวานน่ะ ห่วงความสวยแม่พิมพ์ เขาขึ้นรถไฟเคอรี่ตั้งแต่เมื่อวานผมยุ่งเดี๋ยวไม่สวยจ้ะแม่เจี๊ยบ อ๋อ กินกินกินหญ้าสดๆจากต้นเลยค่ะตอนนี้ ไปแบ่งแม่ด้วยแล้ว <laughs> ผมชอบครับผมชอบเล่นน้ำฝนครับ ผมชอบเล่นน้ำฝนครับผม <laughs> จริงค่ะแม่พิมพ์แม่เย็นเหยียบร้อยยี่ค่ะ <laughs> แม่เยแม่แม่เย็นเหยียบร้อยยี่จริงๆค่ะ อุ้ยติดตรงมาแต่ทางใดนี่ <laughs> หลบกล้ากล้วยแทบไม่ทันนะ
คุณน่ะคุณน่ะกินต้นใหญ่ได้ปะ
โอ้โห ฮักฮักครับฮัก เอาไปให้แม่ไปให้แม่ไปเลยให้แม่ด้วยนะ
หักกินยอดซื้อๆกินใบ
เข้าคึกแล้ว
กินก่อน
เข้าคึกแล้วบ่ สงบสติอารมณ์ละ
มันก็ตกปล่อยฝ่ายกับห้องไม่อีกแล้ว เราจะหยุดอีก กินแบบฟินๆ
แม่เย็นอยู่นี่ค่ะแม่เย็นสอนการบ้าน <laughs> แม่เย็นเป็นครูอยู่ค่ะตอนนี้ โอ้
อ้วนเข้าบ้านเถอะ
เออเออเออป้าดกินหมดจักต้นละนี่มิ่ง
อ้วนเข้าบ้านเถอะ
ยืนกินอยู่นี่สองสองไอ้ล่ำเลยเด้นี่ หญ้าสองล่ำแล้วนี่ เป็นคุณครูภาคค่ำ <laughs> คุณครูภาคค่ำค่ะ
อ้วนเข้าบ้านไหม ทำแล้ว
เดี๋ยวผมขอกินอีกจักล่ำก่อนพ่อ
มืดแล้วไหม
ว่าเป็นสี่หกโมงหรอบ่
หาโมงกว่าแล้วหกโมง กินข้าต้นเลย
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที แม่เหมียวเชงขึ้นรถบ่ทันบ่เนาะแม่พิมพ์ขับรถไปตามหาหน่อยค่ะ เอาแล้วหลังคาบ้านจะปลิวหรือเปล่าเนาะแม่เย็นใจเย็นๆนะคะ แม่เหมียวเชง สงสัยทำงานอยู่
หาข้าวหรือเปล่า
หรือว่า กำลังรับประทานข้าวหรือเปล่า <laughs> จะสร้างห้องน้ำบ่ครับ แม่เจี๊ยบพ่อเปา
ฮะ
สร้างห้องน้ำ
เอาหน้ามัน
สร้างห้องน้ำอันไหน
เอาหน้ามันเลยเนาะ
ไม่ได้สร้างนะคะ เราทำเสร็จแล้วค่ะห้องน้ำ เราทำห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ ใช่แม่เหมียเชงสงสัยไปกินข้าวแน่เลยนะคะ ไปเข้าบ้านไปค้ำแล้วมิ่งไป
ทำเลยนี่
เข้าบ้านดีกว่าเฮ้า เข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว
กินหยาว่าไปใส่เลยวะ
เห็นขอความตึงไว้ครับเพิ่นว่า ขอความตึงไว้ใส่เนาะ
ตึงไว้อยู่ไหน
<laughs> สวัสดีแม่กรกนกค่ะ สวัสดีนะคะ
ตึงไว้อยู่ไหน
มีห้องน้ำส่วนตัวติมิงเอา
ของป้าแล้ว
โอ้ย
กดโดนหรือเปล่า
น่าจะใช่
สงสัยกดโดน
<laughs> สวัสดีแม่กรกนกค่ะ
ฝนตกกดโดนเนาะหรือแม่น้ำฝนกดบ่ เข้าบ้าน
เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว คุณแม่เหมียวเชงขึ้นรถค่ะ ห้องน้ำมิ่งในบ้านคอกเวลาฝนตกค่ะ <laughs>
น้ำ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
แล้วเข้าบ้านปะ กินในบ้านคุณไหม เอาเอากินว่าสัตว์ เอากินไม่นี่ละแล้วอิ่มเพิ่งกับย่างเขายิงดอก
แม่จีสงสัยเตรียมตัวมาหามิ่งตกรถหมด วันเลยแม่พิมพ์ <laughs>
อืม กินแบบฟินๆดีว่ะ
ผมขอกินยาหมดกันนี่เด้อเดี๋ยวผมสิไปเด้อภาพขาวดำบ่ค่ะ ดูท้องฟ้า
หมื่นแล้วดิ
ค่ะมันมืดแล้ว พ่อเปาบ่บอกแม่เจี๊ยบผมนี่คาใจแน่ๆพุ่นมา
อืม
มาแม่คุณยาย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายเลย
ขั้นเนียง โยกขาโยกแข็ง
สวัสดีค่ะ คุณแม่บางออนสวัสดีนะคะ อืมแม่เก๋จะได้มาเจอตัวจริงแล้วค่ะ แม่เก๋จะได้ คุณยายเอ่อจะมาคุณยายจะถ่ายคลิป ความป่วนความซ่า
กินแบบฟินๆเจอ
กินกินจากต้นสดๆนะคะ
คุณน่ะ
อ่ะแม่เจี๊ยบก็
กินแล้ว
เดี๋ยวขอหยุดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ
กินแล้ว
คุณแม่ทุกท่านนะคะ
พบกันใหม่
ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
จับสร้างเข้าบ้านเด้อ
ค่ะ มันค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ แม่เจี๊ยบไลฟ์มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นนทพร คุณแม่นนทพรนะคะ สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่แม่ทุกท่านค่ะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝนตกลิ้นน้ำ